ครับรู้สึกดีใจที่คนเสื้อแดงกลับมากับพี่น้องประชาชนจังหวัดสมุทรปราการกลับมากันทุกคนเลยครับ วันนี้ถือว่า เป็นโอกาสที่พรรคเพื่อไทยจะได้ นำคณะมาพบกับพี่น้องประชาชนในจังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็มันเป็นความฝันนะครับที่พี่น้องจะได้รับรู้ว่าในสิ่งที่พี่น้องประชาชนได้หวังเนี่ย จะเป็นความฝันนะครับสำหรับครอบครัวกับชีวิตนะครับของครอบครัวชีวิตของลูกหลานที่จะก้าวเดินต่อไปในโอกาสอันใกล้นี้ต่อไปหรือไม่นะครับ วันนี้พรรคเพื่อไทยจะได้มาพบปะกับพี่น้องทุกคนนะครับ เพื่อจะส่งมอบความโอกาส ความหวังและความฝันให้เป็นความจริงครับ
แผ่นดินไทยใครเล่าก็ครุ่นคิด มิติจิตผูกพันกายเทิดของ เกิดกับเจ้าอยู่กับเจ้าทุกวันครอง อยู่กายของทุกผู้ดวงสุริน รักแผ่นดินกายใจใสสะอาด จิตมุ่งมา่กายมุ่งหมายใจไม่สอง ให้โอกาสคนไทยไทยเพื่อไทยทอง ให้โลกโลกน้องเราคนไทยไทยรักไทย พี่น้องที่รักครับ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ชีวิตที่ผ่านมา9 ปี เจ็บปวดไหมครับ ทรมานไหมครับ เราต้องสูญเสียความมั่นคงของชีวิตไปเท่าไหร่ พี่น้องลูกหลานของเราต้องฆ่าตัวตายไปกันเยอะแยะ โอกาส โอกาส โอกาสคือสิ่งที่ดีที่สุดที่พี่น้องคนไทยทุกคน โดยเฉพาะจังหวัดสมุทรปราการ จะต้องมี นี่คือความหวัง นี่คือความฝัน ทั้งประเทศทุกคน มีความหวังมีความฝันต้องการโอกาสโอกาสที่พรรคเพื่อไทยพรรคเดียว ที่จะทำได้ที่จะทำให้พี่น้อง คนไทยทุกคนได้มีความสุขได้มีความมั่นคงกับชีวิต สมุทรปราการ เป็นจังหวัดอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ที่จะต้องใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ทางวิศวกรรมการบริหารการจัดการที่ยิ่งยวด ในการที่จะทำให้ทุกคนได้มีความปลอดภัยโดยเฉพาะการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม การที่ไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทำให้ชีวิตทำงาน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 สุดท้ายต้องตายก่อนอายุ60ต้องดูแลสิ่งแวดล้อมอย่าให้มีผลกระทบ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง แรงงานค่าแรงผลตอบแทน นี่เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่สำหรับพี่น้องที่ใช้แรงงานโดยเฉพาะในจังหวัดสมุทรปราการบ้านเรา 600 บาท 600 บาทพี่น้องที่รักนี่คือความหวังนี่คือความฝันอันสูงสุดของผู้ที่ใช้แรงงาน พรรคเพื่อไทยเท่านั้นจะทำได้ ทุกคนสงสัยว่า จะทำได้อย่างไรถกเถียงกันทุกเวทีแล้ว ฟันธงเลยว่า จะทำได้ว่า พรรคเพื่อไทยจะปลุกเศรษฐกิจขึ้นมา และทำให้มันค่อยขยับขึ้นขยับขึ้นขยับขึ้น พี่น้องที่รักครับ ทุกนโยบายในการจะใส่ลงมาเพื่อให้มี ไม่ว่า 16 ปีขึ้นไปกระเป๋าตังค์ไม่ว่า 20,000 บาทต่อครอบครัวจะกระตุ้นก่อนเลยเศรษฐกิจจะขยับ ความฝันนั้นสูงสุดของพี่น้องจังหวัดสมุทรปราการและงานจะเป็นความจริงลูกหลานจะปลอดภัยขอบคุณมากครับ